กำลัง
สบายดีเพิ่นไหมลูก เอากล้องได้อีก ทั้งสอง โอ้ย คนสวย นี่
แวะเบิ่งหน่อไม้งามงามพี่น้อง ต้มเด้อ
คนซื้อก็งาม หน่อไม้ก็งาม แต่คนขายขี้ร้ายเด้อ
แถมกระแยงเหรอ แถมกระแยงเหรอ
กระแยงเพิ่นฝากยานางแถมได้ ของลูกเจ๊
เจ้าก็ขุดอันเลิกโพดนี่ มันแข็งโพดอันนี้
สอบไปก็บ่ได้
สอมไปสอมมา เอามาต้ม
เบิ่งมันมาปาดให้เบิ่ง มันก็บ่ได้อันนั้นบ่ได้ได้เจ๊ เออ เด้ เด้
เออ พอดีเนาะ
เออ มันก็บ่ได้นั่นเด้
ไปพอแล้ว
เจ๊ได้ซะ เจ๊
บ่มีเงิน
เอ้ย บ่เชื่อ
บ่มี บ่มีเงินสด เงินในกระเป๋าบ่มี
ยืมหมู่ก็ได้ เจ๊บ่มีเงินได้ละ
ไปส่งบ่เสือพี่น้อง รถเป่าอ้อยนี่แหละเจ้า ไปที่ไหนดี
แวะกินข้าวสวยพี่น้อง
แวะกินข้าว กินข้าวก่อนพี่น้อง แล้วก็ค่อยเข้าไปส่งเพิ่นที่สนามบินนะจ๊ะ มากินข้าวปุ้นแจ่วขิง เห็นแต่อยู่แถวเวียงเขาขาย
สบายดีพี่น้อง
แดดแดด ตอนนี้เวลาก็บ่ายโมงครึ่งเจ้า
ไปไม่ลาสักคำ
ไปเลย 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 รีบไปให้ไกล ว่าไปเที่ยวทัวร์ลง หาเรื่องทัวร์ลง ไปแวะกินก่อนพี่น้อง กินข้าวปุ้นแจ่วขิงนะคะ โล่งจังเลย ย่างไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย
มีปลา มีไก่ ชุดน้อย ชุดน้อยจะมีพวกผัก พวกข้าวปุ้น แล้วก็ลวกซี้น จะมีแค่นี้ แต่จะบ่มีปลา
ปลากับไก่เป็น ปลาเป็นตัว ไก่เป็นตัว
โดย ปลาเป็นตัว ไก่เป็นตัว
ชุดน้อยกินได้
ชุดน้อยกินได้อยู่ประมาณสาม
กินได้นะ เอาอยู่ปลา เอาไก่
หรือว่า
อะไรก็ได้หมด ฉันจะเลี้ยงเอง อะไรก็ได้จ้ะ
ชุดใหญ่มีปลากับไก่พร้อม พวกนี้บ่มี
ซี้นนี่
เออ เอาชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลยเนาะ เอาเป็นน้ำเนี่ย
เครื่องดื่ม เออ ดื่มทุกอย่าง
อันนี้คือร้านข้าวปุ้นแจ่วขิง บ่เคยมาจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย บ่เคยมา แต่ว่าผ่านไปผ่านมาตลอด ผ่านประจำ ร้านข้าวปุ้นแจ่วขิง อันนี้จะเป็นผ้าขี้ริ้วนะคะ
กินได้แล้ว
เป็นผ้าขี้ริ้ว
ปรุงก่อน
บ่เคยกินจักเทื่อเด้อพี่น้องนี่ เกิดมาบ่เคยกินเทื่อจ้า อันนี้ข้าวปุ้นแจ่วขิง ปรุงนี่ของไผของมันบ่
แม่น มักรสชาติจังได๋ ใส่อีกโลด มันก็บ่ได้กินแซ่บเลยดอก
แม่ได้บ่
ปรุงปลาแดก ปลาแดกน้ำตาล
แจ่ว อ๋อ ปรุงน้ำซุปเองนะพี่น้อง
เนี่ยปลาแดก
ใส่แจ่วแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไป แล้วก็ปรุงด้วยรส
ก่อน
เป็นคนลาวก็จริงเด้พี่น้อง เกิดมายังบ่เคยกินจักเทื่อเลย
มีแต่อยู่เวียงเนาะ
บ่เคยกินจักเทื่ออยู่
เคยกินเทื่อหนึ่ง
เคยกินเทื่อหนึ่ง
บ่เคย
บ่เคย
อยู่เวียงข้าวปุ้นอย่างนี้ ปุ้นแจ่วขิง ปุ้นสด
สมัครอยู่เวียงหลายเนาะ ข้าวปุ้นแจ่วขิง
แต่อยู่ในเวียงเขาลงเห็ดกินแล้วจ้ะ
ถ้าเบิ่งพี่น้องวิธีกิน กินแนวใด เฮ็ดแนวใดเนาะจ้ะ เขาขายเป็นชุดนะ
มีมะนาวอ่ะ ของมะนาวเลย
ปรุงให้ข่อยนะก็
มักจังใดล่ะ มักเค็ม
ใช่ มันเป็นเฮือนเฮา มันเอิ้นข้าวปุ้นแจ่ว อันข้าวปุ้นสักแจ่วปลาแดก
เออ แจ่วปลาแดก
ข้าวปุ้นก้อยปลาแดกเนาะ
น้ำปลาแดก
ปุ้นน้ำปลาแดก พอแล้ว พอพิเศษนะเว้ย
แซ่บ
หัวโขก
แต่ว่าเขาบ่แม่นข้าวปุ้นนะเนาะ
บ่แม่นข้าวปุ้นสด ซิมเลย มาเค็มมาจางเค็ม
เวลาเราหมักแบบโซเดียม โซเดียมหลายๆ
อันนี้คือข้าวปุ้นแจ่วขิงเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ สุก แล้วก็ใส่ผักลงไป ตามด้วยเนื้อวะ เนื้อลาย เนื้อขาลายน่าจะ เห็นเป็นเส้นแก้ว
จับเดียวพอ
พอ
แม่น เข้าใส่พอ กินคู่กับปิ้งปลาหรือกับ ปุ้นแจ่วขิง
มา มาพี่น้องกินนำกันเจ้า บัดนี้บ้านบัดนี้ แม่น เอาสิเป็นบ่น้ำซอกน้ำซุปมัน กะจิ้มก็คือว่าแซ่บอยู่นะ
น้ำซุปกับต้มลูก
เอาแต่น้ำร้อนก็ได้ แล้วก็ใส่รสเด็ด
แล้วแต่ ผสม
ปลาใหม่ๆ ปลาใหม่ๆ สดๆ เผาใหม่ๆ ต้อง ยังฮ้อนๆ เด่น
เอาเลย
นะ
ผิดกรรม
กินไก่เอา ไก่ก็กินได้อยู่
เมื่อวานเห็นเขาแชร์กัน คนผิดกรรมตาย
บ่ ตอนเริ่มแรกเฮาบ่ฮู้นะ กินแล้วมันเป็นหยัง ถ้าเฮาฮู้นะ เฮาสิกินบ่เผ็ด
กินมันบ่บอกนะ แนวอื่นเฮาบ่ผิดแต่แนวกิน
กินยังบ่บอกค่ะ
บ่ เฮากินเฮาบ่ได้ฮู้ เป็นหยัง เฮาฮู้เฮาไปกิน กินแห้ง
ขิงมัน
แม่น ถ่ายด้วย ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ มันบ่มีข้าวปุ้นสดซื่อๆ ข้าวปุ้นเขาบีบฮ้อนๆ สดๆ กินเลยข้าวปุ้นฮ้อนๆ
เขามักข้าวปุ้นเป็นน้อยๆ แบบนี้ เขาบ่มักเส้นใหญ่
สั่งขวดใหญ่
เอาขวดใหญ่เลย
กินกับตับหลายๆ แซ่บ
ตามมาอีกแล้ว ไก่ย่างสูตรทางร้านเขาน่าจะ อยู่เซโนเนาะ ร้านเดี๋ยวเพิ่มหลายๆ เนาะ ร้านขายปิ้งไก่เต็มเลย แถวหม่องอัน รอบๆ อันแถวอันเซเว่น
ย่าง ใช่ เขาซื้ออยู่ตลาด เขาจะได้ขาย ไก่สามสายพันธุ์เลย บ่แม่นไก่บ้าน
แพง ไก่บ้านเฮาคือบ่ไปซื้อ ขาย
แพง
บ่แม่นว่ามันแพง ไก่ไก่ ไก่มันขายให้ ไก่บ้าน
อยู่นี่มันมี อุ่นตำต่างหากก็ได้
แต่ว่าจะใส่แบบ
อยู่อุ่นเขามีขิงสด เผ็ดสด แล้วแต่เฮามัก ตำเองปรุงเอง ข้าวปุ้นก็บีบสดๆ มาอีก เจ้ามักเส้นน้อยเส้นใหญ่ เจ้ามักหัวไก่โอบก็บีบได้
บอดมันเนาะ
ผู้บางคนบ่มักขิงก็มี ผู้บางคนมักขิงน้อยขิงหลาย ผู้บางคนมักเผ็ดเลย ทางแยกออกได้ มันขึ้นน้ำมัน ปรุงมันแซ่บ มันแซ่บ
เฮ้ย แม่นี่คือ
บ่เนี่ย
ขนาดไข่น้อยเดียวบ่ เผ็ดขิงขนาดไข่น้อยเดียวบ่
มันเผ็ดมาซ้อนกันขิงมันเผ็ดมาซ้อนกันขิง
เผ็ดขิง
สิเว้าแล้วก็มารอบนี้โอเคกว่าพี่น้อง คือมารอบก่อนเนาะ มาส่งน่ะ ทั้งกะลึกกะไหล ฟ้าวแล่นตามหน้าตามหลังอยู่ แข่งกับเวลาเด้ ขึ้นมาส่งตอนน่ะ เที่ยวเช้า เที่ยวเช้าแล้วเฮาเตรียมตัวสวยน่ะ ยาก
เที่ยวบินตอนเช้า ตอนนี้จองไว้ มีเที่ยวบิน
อันนั้นไปหาไปซื้อ
บ่ต้อง
อันนี้ตัวเมือนะมา
เมือแล้วก็แล่นไปหาซื้ออันเห็ดอันเด้
มันบ่ได้ของเมือเด้ เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย บินเมือบินมาบ่
ทางใต้มีรถไฟนะ แฮงสิคัก รถไฟมาฮอดแถวใต้เนาะ เราบ่ได้อนาคตข้างหน้า เป็นรถไฟ รถไฟ
เฮ้ย เพิ่นก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เพิ่นก็บ่งชื่อเลย
เที่ยวมาดูขี่รถไฟ
อุ้ย ทางเราหมู่มาใส่กัน
โอเค
แป๊บเดียว แป๊บเดียวฮอดเนาะ แป๊บเดียวฮอด แป๊บเดียวฮอด
เว้นบ่แม่นเบิดเทื่อเลย
คำจะเวียงไปหลวงพระบาง 300,000
ไปเวียงไปหลวงพระบาง
300,000 กีบ 500 บาท
เคยไปเหรอ เคยนั่งไปตลอดบ่
แต่รถไฟไปวังเวียง นั่งรถไฟสะดวกมันคือ หลวงพระบางมันเมืองน้อย จำเป็นต้องเอารถไปเอง เติมน้ำมัน แล้วฮอดพุ้นก็เช่ารถขี่ เช่ามอเตอร์ไซค์ เช่ารถถีบปั่น เรามื้อเดียวก็เบิด หลวงพระบาง ถ้าลูกใหญ่แล้วก็ไปนี่น่ะ ตลอด หลวงพระบาง วังเวียง ลูกจัก 3-4 ปีเฮาไปได้นะ ไปเล่นครับ ไปเล่นธรรมชาติ ไปเล่นโดน เขามีโอกาสได้ไป ขึ้นไปแล้วใช่ไหมนะ จัก 5-6 มื้อ หลวงพระบาง วังเวียง เมืองเฟือง เอารถไปเองก็ได้ แต่ว่าคันไปหลายคนน่ะ บ่ ไปหลายคนรถไปเองมันไคกว่าแหน่ตลอด ไคคันจ้างรถจ้างหยังเนี่ย
คนละ 3-4 พันเนาะ ออกกัน ผ่านเมืองมา
ไปเวียงกับค่าน้ำมันก็ประมาณ 2-3 พัน
และอีกอย่างหนึ่ง เฮาไปแล้วเฮาก็ได้ซื้อเครื่องซื้อของมานำได้ คันรถไปเอง
ค่าน้ำมันก็ประมาณ 3,000
คือครอบครัวโต มีโต มีแม่โต
กลับไปกลับมา
สามคนสี่คน เงิน 20,000 ก็เหลือตาย คันตั้งนี้ไปอีกไปอีก
บ่ คันสมมุติว่าเฮาขี่รถไปเนี่ย เฮาค่าน้ำมัน 4,000 ซะเนาะ ก็ออกสี่ห้าคนก็คนละพันสองพันเนาะ
ว่าจ้า เย็นแล้วเนี่ย ไก่ เมื่อคืนนี่กินเป็ดไง เมื่อคืนกินเป็ด มานี่สั่งไก่ ยังบ่เบิด ชุดใหญ่วะเนี่ย อ่ะ กินแล้วเฮาก็สิ กินแล้วเราก็สิไปต่อสนามบินแล้วเนาะ ย่างจะเล่นจะต้องเงี้ยแค่ตอนใกล้เวลาเราค่อยลงพุ้น ตอนแรกนะว่า
เออ สิเข้าไฮเทคก่อน เข้าไป
ไฮเทคก่อนบ่
แม่น พาไปซื้อเครื่องซื้อหยังก่อน
เป็นย่างไฮเทคก่อนเนาะ พี่น้องจ้า แม่นลาพาจากก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดี